สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้เป็นหวัดเลย อยู่แต่ในบ้านหลายไม่ได้ออกไปทำงานจัก <coughs> หลายปี <coughs> ปีกว่า นี่ก็ ทำเอแจ่ว แจ่วปลาหมอ แจ่วปลาหมอ น่ากินไหมล่ะพี่น้อง เหลือปลาหมอไว้ครึ่งนึง มันตัวใหญ่เนอะปลาหมอตัวใหญ่ กินขยำเข่ากิน โอ้ยเป็นหวัด พัก กินก็พักได้โล่งๆ ก็มี มะระมีสโตสโตก็ไม่กล้ากินมากแล้ว หัวหอมแดงไล่วัด ผัก กาดแก้ว ใบบัวบก ใบบัวบกเนี่ยนะแล้วก็ยอดมะรุม ยอดมะรุมลวกแล้วก็ชะอมลวกพี่น้องมากินข้าวเด้อจ้ะ โอ้ยเป็นหวัด ตายตายตาย เนี่ยไอ ปลาร้าซับที่ซื้อมาตาเนี่ย เนี่ย ที่มีแม่ผึ้งเนี่ยอร่อยแต่เผ็ดดี กินข้าวกันเด้อจ้าพี่น้อง ฟังเสียงก็รู้เนาะเป็นหวัดเนาะ ชายกลางกินแล้วเขา ชายกลางกินขนมปัง ยอดมะรุมเป็นยา ยาแก้โรคเบาหวานยาแก้ ความดัน ฮึ ลูกน้อยว่าต้องไม่แก่แก่ซ้ำ โอ้ยตาย ตายแท้ๆเป็นบาดเป็นแวงมาแล้ว หอมแดงอะไรวัดดิ โอ้ย ออกจมูกดีแทะหัวหอม โล่งเลยน่ะ ยอดชะอมลวก มะเขือพวง ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะคะที่เข้ามาไอให้กำลังใจนุช กำลังใจและคือสิ่งสำคัญนะพี่น้องเนาะ โอ้ย ก็ถึงบ้านเองเนาะฝนตกยอดพักยอดนางแตกระหึบระหึบแล้ววะ
Teemu oikein oma juttu takana. Sillä on vaan kuusitoista kilometriä.
ชายกลางพูดคนเดียวย่องแยงย่องแยง ต้นหอม มาถึงก็มาล้างถ้วยล้างชามทำกับข้าวห่อพรุ่งนี้ อยากของชายกลางดา ของตัวเองดา ชายกลางเลิกงานมาก็เล่นเกมจ้าพี่น้อง ลูกชายคนใหญ่ <laughs> ก่อนนอนก็เล่นเกมก่อน นุชก็เล่นด้วยกันแหละ เล่นเกมฟาร์มเฮเดแต่ว่าไม่ได้เล่น บ่อยเท่าแกดอก เวลาว่างๆเมื่อก่อนมันมีงานทำก็เล่นอยู่ เดี๋ยวนี้พอมีงานทำแล้วไม่ค่อยได้เล่น อิ่มแล้วพี่น้อง เพราะว่าตอนเลิกงานมากินไอ้ ขนมเปี๊ยะไปสองอันน้อยๆ ก็จะไปอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็จะห่อข้าวใส่ตู้เย็นไว้ นอนแล้วก็จะไปนอนตื่นตีสี่ครึ่งทุกวัน อืม อิ่มละ จ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้าฝันดีจ้าทุกๆคนแล้วขอบคุณมากๆเด้อจ้าทุกกำลังใจพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วจ้าหนูก็มีกำลังใจมากขึ้นจ้า สู่สู่งานต่อไปเนาะจ้าพี่น้องทุกคนสู่งานไปนำกันเด้อจ้าจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง